สวัสดีค่ะนะคะ ก็เวลาเดิมนะคะ วันนี้เนี่ยครูจะมาทำคลิปเรื่องการหาสับเซตทั้งหมด คลิปที่แล้วเนี่ยเป็นวิธีการดูการเป็นสับเซตแต่รอบนี้จะเป็นวิธีการหาสับเซตทั้งหมดว่ามีกี่ตัวไปดูกันเลย โอเคนะคะ ก็มาถึงการเรียนในห้องกันเป็นยังไงกันต่อคะกับการหาสับเซตทั้งหมดรอบที่แล้วเป็นวิธีการเช็คสับเซตนะ รอบนี้มาดูการหาสับเซตทั้งหมดกันว่าถ้าครูกำหนด อ่ะมาดูนะคะ วิธีการหาสับเซตทั้งหมด เช่น ถ้าครูกำหนดเซต A เท่ากับเซตของ นี่นี่นี่เนี่ยค่ะ A B และนี่อ่านว่าเซตของ C ก่อนที่จะไปหาสับเซตทั้งหมดเราต้องรู้เบื้องต้นก่อนว่า เอ็น เอ ว่าไม่ใช่ เอ็น เอ เออ เอ็น เอ มีกี่ตัวนับหนึ่ง สองแล้วนี่ก็นับเป็นหนึ่งตัวตามที่เราเรียนสมาชิกมากลายเป็น เอ็น เอ เท่ากับสามตัว ต่อไปพอสามตัวมีอะไรบ้าง หนูต้องแยกให้ออกนะ มีอะไรบ้างจำนวนสมาชิกของเซต A ได้แก่หนูก็ยกมาทั้งหมดเลยมีเซตมี A มี B มีเซตของ C โอเคไหมคะ ต้องแยกได้นะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าครูให้มาถึงปุ๊บ หนูต้องเอามาเขียนแต่ละตัวได้ พอเสร็จแล้วเนี่ยจากสูตรที่หนูเห็นรอบที่แล้วคือการหาสับเซตทั้งหมด จะเป็นสูตรของมันก็คือสองยกกำลัง n n ของมันก็คือสามเราก็จะได้เป็นสองยกกำลังสามเท่ากับ แปด สองยกกำลังสามเท่ากับแปดนะคะ ไม่ใช่เท่ากับหกอย่าสับสนอ่าโอเคนะคะ ต่อไปมาดูขั้นตอนการหาสับเซตทั้งหมด อุปกรณ์มีอะไรนะ อ่า เจอแล้ว นี่อะไรการที่จะสับสับหมู สับเนื้อเออไม่ใช่เนื้อนะเออสับหมูสับเนื้อไก่เราก็ต้องมีมีด แต่ครูจะสับเซตครูก็ต้องใช้มีดเหมือนกัน มาดูนะคะ สับหนูดูสับครูจะสับแล้วนะอ่ะมาดูสับอ่ะต่อไป เรื่องเซตอ่ะสับเซตฉะนั้นอันดับแรกเลย ต้องมาสับตัวที่หนึ่งก่อน สับหนึ่งตัวครูสับเห็นไหมเนี่ยเอามีดไปเฉือนมันมา เอามีดไปเฉือนมันมา เอามีดไปเฉือนมันมา อ่ะเราก็จะได้มีอะไรบ้างเฉือนมาหนึ่งตัว มี A เฉือนมาหนึ่งตัวยกมา มี B มีเซตของ C ไหนไม่ขึ้นอ่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมสับหนึ่งตัว ยกมาเลยค่ะ จึ๊กยกมาตั้ง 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 โอเคไหมอ่ะพอเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยสับแล้วทำอะไรต่อเราเรียนเรื่อง เราเรียนเรื่องอะไร พอเราสับ เราทำอะไรต่อเซตถูกไหมคะ เราสับมันมาสับสับสับแล้วเราก็ใส่เซตอ่ะมาดูต่อใส่เซตแบบไหน อ่าสับแล้วแล้วก็เอาไปใส่เซตหนูอย่าใส่จุดๆๆแบบนี้นะอันนี้ครูทำเป็นบรรทัดอ่าสับแล้วใส่เซต ต่อไปสับหนึ่งตัวเสร็จต่อไปสับสองตัวนะสับสองตัวครูก็ตักมา ยกมาสับสองตัวก็สับเนี่ยค่ะ A B ยกมาตั้งจุ๊บ อ่าต่อไปสับ A กับ C ครูก็ยก A กับ C มาตั้ง จุ๊บไปแบบเนี้ยอ่าต่อไปมีอะไรอีกที่ยังไม่สับ B กับเซต C เนี่ยครูก็เอามีดสับมาแล้วก็ยกมา ตั้งสับแล้วทำยังไงเราเรียนสับเซตสับแล้วใส่ เซตเลยค่ะสับแล้วใส่เซตให้แต่ละคู่สับแล้วใส่ เซตโอเคไหมต่อไปก็จะมาดูสับสามตัว สับสามตัวมันมีสามไหมถ้ามันมีสามก็ยกทั้งหมดเลยเอามีดเอามีดช้อนมาเลยสับเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตั้งปุ๊บอ่าเห็นไหมเหมือนเด๊ะเลยเนี่ยไอ้เซตนี้ไม่เกี่ยวนะสับแต่ข้างในมันมาเอามาตั้งพอสับเสร็จทำอะไรต่อใส่ เซต โอเคไหมคะสับเซตอ่ะแล้วทีนี้เนี่ย รอบที่แล้วครูบอกว่าสมบัติของสับเซตต้องมีอะไรอีกตัวหนึ่งเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซตเซตว่างอยู่แบบไหนแล้วคะอ่าอย่าลืมลืมไม่ได้ต้องมีเซตว่างด้วยแล้วเราก็นับดูว่าครบหรือยังหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดครบแล้วกับแปดตัวที่เราวางไว้ตอนแรกบางคนเนี่ยถ้าไม่หาบรรทัดนี้ก่อนหนูจะหลงตรงเนี้ยค่ะหนูจะสับหลงพอหนูสับหลงปุ๊บหนูสับไม่ครบแต่ถ้าพอสับไม่ครบปุ๊บเราไปเช็คดูว่ามันตรงกันไหมถ้ายังไม่ตรงเราต้องกลับมาดูใหม่เวลาสับถ้ามีสมาชิกสามตัวก็สับตั้งแต่หนึ่ง สอง สามถ้ามีสี่ก็สับหนึ่ง สอง สาม สี่ถ้ามีสองก็สับหนึ่ง สองสับไปจนสุดท้ายของสมาชิกนะคะอ่ะแล้วมาดูต่อ เวลาตอบ อ่ะ ดังนั้นสับเซตทั้งหมดของเซต A คือ เนี่ยหนูยกมายกอันนี้มาตั้งยกอันนี้มาตั้งยกมาตั้งยกทั้งหมดแปดตัวนั้นนะคะมาตั้งหนูจะเห็นได้ว่า A เนี่ยบางทีเราไม่อยากเขียนยาวๆ เราไม่อยากเขียนยาวๆเราเห็นไหมคะว่าเซตเนี้ยเขียนเหมือนกันเลยมันก็คือเซต A นั่นเองเราก็ใช้สัญลักษณ์ A ได้เลยแล้วก็เซตว่างต่อท้ายหรือจะเอาเซตว่างไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยเอา A ต่อท้าย โอเคไหมคะอ่าฉะนั้นเนี่ย สับเซตตรงๆสับสับสับแล้วก็ใส่เซตนะคะกรณีหลายตัวหนูโยงกรณีหลายตัวหนูโยง อ่าเนี่ยค่ะโยงตัวแรกก่อนถ้าเป็นคู่โยงนี้ โยงนี้ แล้วก็โยงนี้อ่ะถ้าหลายตัวกว่านั้นล่ะมาดูอ่ะทดสอบความเข้าใจดูการโยงนะ สมมุติข้อนี้ค่ะ จงหาสับเซตทั้งหมดของ B ไปเป็น step เลยมีทั้งหมดกี่ตัว มีอะไรบ้าง ใช้สูตรเลขยกกำลัง มาสับหนึ่งตัว สับสองตัว มานี่มีสี่ใช่ไหมสับไปจนถึงสี่ตัว มาครูให้ดูคร่าวๆ อ่ะถ้าสับคู่ไปนี้เป็นหนึ่งสองไปนี้เป็นหนึ่งสามไปนี้เป็นหนึ่งสี่แล้วเริ่มที่สองอีกก็เป็นสองสามเป็นสองสี่แล้วไปที่สามอีกก็เป็นสามสี่อ่ะถ้าไปสามตัวล่ะก็หนึ่งเนี่ยหนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสามแบบเนี้ยค่ะทำไปเรื่อยๆเนี่ยทำเอาตัวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆโยงไปถอยหลังไปเรื่อยๆ อ่ะลองทำดูนะคะลองทำดูสองข้อเองถือว่าฝึกความเข้าใจนะคะทำไม่ได้หนูลอกโจทย์มาอ่ะมาแคปหน้าจอโจทย์ไว้ใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งอ่า โอเคนะคะฝาก ลองศึกษาดูไม่เข้าใจเม้นไว้ใต้คลิปที่เราโพสต์หน้าเฟซกลุ่มนะคะสำหรับวันนี้การเรียนสับเซตง่ายๆตรงๆสับสับสับแล้วเอาเซตมาใส่ก็คือปีกกามาใส่บ๊ายบาย